สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ จาก Yamaha Real Rider ค่ะ ถ้าพูดถึงรถสกูตเตอร์ดีไซน์สวยเรียบหรู luxury ขี่สบายขี่ง่ายประหยัดน้ำมัน ไม่มีใครไม่รู้จักคันนี้ค่ะ Yamaha Grand Filano วันนี้พามาดู สาม สีใหม่จาก Yamaha นะคะ บอกได้เลยว่าถูกใจทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนค่ะ เริ่มต้นกันที่ตัวนี้เลยนะคะ Yamaha Grand Filano เอ บี เอส สีแดงค่ะ สีนี้สวยสดใสสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น มาพร้อม Smart Key นะคะ แค่พกรีโมทก็สตาร์ท เปิดเบาะและฝาถังน้ำมันง่ายขึ้นค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ส่วนเครื่องยนต์เป็นแบบ Blue Core Hybrid หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะคะ ประหยัดแต่แรงพอค่ะ ขี่ในเมืองก็คล่อง ขี่ต่างจังหวัดก็ไหว ใต้เบาะใหญ่จุใจมากค่ะ และยังมาพร้อมกับหน้าจอ Full Digital Meter อีกด้วยค่ะ แสดงข้อมูลครบถ้วน ต่อด้วยตัว Standard สีฟ้านะคะ สไตล์วินเทจ ตัดขอบด้วยสีขาวด้านหน้าไม่เหมือนใคร ดูสดใสแต่สุภาพคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ถึงจะเป็นตัว Standard นะคะ แต่ฟังก์ชันก็ครบเช่นกันค่ะ ทั้งเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ประหยัดน้ำมันสุดๆ สำหรับตัว Standard นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเบรก ยู บี เอส ค่ะ ช่องเก็บของมีขนาดใหญ่ค่ะ เบาะนุ่มนั่งสบาย เหมาะสำหรับใช้งานทุกวันค่ะ จะขี่ไปทำงาน ไปเรียน หรือจะขี่ไปเที่ยวก็ลงตัวค่ะ และปิดท้ายด้วย Grand Filano Hybrid สีดำนะคะสำหรับสายมินิมอลแต่ยังมีความดุดัน เรียบหรู ใช้ได้ทุกโอกาสคันนี้ตอบโจทย์ค่ะ เครื่องยนต์และฟังก์ชันเหมือนตัว Standard สีฟ้าค่ะ แต่เพิ่มมาคือความเท่เรียบหรูดูแพงสำหรับคันนี้นะคะดูดีขี่ไปไหนก็โดดเด่นแบบ Luxury ค่ะ มีโหมด Start and Stop System นะคะ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้ง สาม สีนี้นะคะ มาพร้อมกับความประหยัดดีไซน์หรู คุณภาพจาก Yamaha ค่ะ เลือกสีที่ใช่รุ่นที่ชอบแล้วมาลองขี่กันนะคะ วันนี้ Grand Filano Hybrid มีโปรโมชั่นดีๆ รอคุณอยู่นะคะ มาจับจองเป็นเจ้าของก่อนขายได้แล้ววันนี้ที่ Yamaha Real Rider สาขาไทยราชมีนบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ